เฮ้ย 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 ตายไปแล้วเฮ้ย โอ้
เอาไงดีวะ
เฮ้ย เฮ้ย โอ๊ย เฮ้ย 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 เฮ้ย
นายเป็นไงบ้าง
ผมไม่เป็นไร มึง เฮ้ยระวัง เป็นไรหรือเปล่า
ไม่เป็นไร
นี่เธอเลือดออกอ่ะ เฮ้ย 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 ไปหลบด้านนู้นก่อนดีกว่า เฮ้ย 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 นี่คุณรออยู่ตรงนี้นะอย่าเพิ่งไปไหนจนกว่าผมจะกลับมา รับปากผมสิ
รู้แล้วนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยหนีก่อนเฮ้ย หยุด
โอ้ย โถ่เอ้ย นึกว่าจะแน่
พวกมันอยู่ไหน
หนีเข้ากี่เมฆไปแล้ว
เฮ้ย
นาย นายใจเย็นก่อนนะ ฉันไม่ใช่พวกนั่นนะ
ถ้าอย่างนั้นก็ถอดหมวก
โถ่เอ้ยก็ฉันบอกแล้วไงว่าฉันไม่ใช่พวกนั้น
ถอด
เฮ้ย โหนี่พวก คิดถึงบุญคุณกันบ้างสินี่ฉันอุตส่าห์ช่วยนายนะฮะ
ไอ้เรื่องช่วยเนี่ยอีกเรื่องหนึ่ง แต่ที่นายแอบมาที่บ้านฉัน นายต้องการอะไร
เออ ฉันบอกนายแล้วนายอย่าตกใจก็แล้วกัน
แล้วนายต้องการอะไร
คือ คือฉันแอบชอบแม่ม่ายอยู่คนหนึ่งอ่ะแล้วเขาบอกว่าบ้านอยู่แถวนี้ฉันก็เลยดอดตามมาหาแม่แต่ฟ้าผ่าดันเข้าบ้านผิดเกือบโดนฟ้าผ่าซะแล้ว
ไม่ตลก
ได้ นี่ก็ยิงเลย ฉันก็ขี้เกียจอธิบายปืนน้ำลายฉันละ ยิงสิ
คราวนี้ ฉันจะปล่อยนายไป ถือว่าที่นายช่วยฉันเอาไว้ ลบหนี้กัน นายไปได้แล้ว
ลบหนี้เหรอ ฉันเป็นหนี้นายแต่เมื่อไหร่วะให้รอ ฮะ
หรือว่าจะเอา
เออ ไม่เอา โถ่ย อุ้ยบ้าเอ้ย เสียลม
มัน เป็นยังไงบ้าง
ไม่เป็นไร แล้วพวกนั้นล่ะ
ไปหมดแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวก่อนสิ จะไปไหน
ไม่เป็นไรไงฉันกลับนะ
เดี๋ยวก่อน จะไม่เป็นไรได้ยังไงเลือดออกขนาดนี้ เดี๋ยวฉันทำแผลให้ก่อน
ไม่เป็นไร
ไม่ต้องไปไหนทั้งนั้นแหละ มานี่เลย